บุญตอมลุยแหลกดีครับ
สวัส
วันนี้บุญตอมลุยแหลกพาเพื่อนๆมาชิลกันที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นกับคาเฟ่เล็กๆ บรรยากาศอบอุ่นในชื่อบ้านไม้คาเฟ่ ภายในร้านตกแต่งด้วยไม้จริงให้ feel อบอุ่นเหมือนนั่งอยู่บ้าน มีทั้งโซนแอร์และมุมรับลมธรรมชาติร่มรื่นด้านนอก ไม่ว่าจะมาคนเดียวมาคู่รักหรือพาครอบครัวมานั่งพักผ่อนที่นี่ก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านจริงๆ วันนี้ผมสั่งเป็นอเมริกาโน่ผสมน้ำผึ้งหอมเข้มแต่ความหวานละมุน ส่วนคุณปุ๋ยนั้นเลือกเป็นอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวสองแก้วใช้เมล็ดกาแฟสูตรพิเศษของบ้านไม้คาเฟ่เอง
ทั้งสอง
บ้านไม้คาเฟ่อีกมุมหนึ่งพักใจกลางอำเภอบ้านไผ่จิบกาแฟยิ้มเบาๆแล้วเก็บความสุขกลับบ้านไปด้วยกันครับ